สีแดงครับ ปูสามเบี้ยขึ้นไป สีขาวทิ่มสกัด สีแดงจึงดันเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยกลาง สีแดงกิน สีขาวใช้ม้ากินโต้ตอบ ฝั่งสีแดงขยับโคนผูกเบี้ย สีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ สีแดงครับ กินม้า สีขาวใช้เบี้ย สีแดงกินเม็ด สีขาวใช้ม้า สีขาวครับ เดินม้าเข้ามา ฝั่งสีแดง ถอยโคนกิน สีขาว กินหงาย สีแดง ขยับม้าหลบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยผูก สีแดงหลบตาลุก สีขาวนะครับ เห็นตาลุกคาดจึงเดินหลบ สีแดงเปลี่ยนมาเดินเรือ สีขาวครับ กินม้า สีแดงใช้เบี้ยตัวในกินออกข้างนอก สีขาวเดินโคนเข้ามา สีแดง ลุก สีแดงใช้โคนลุก สีขาวเอาโคนบุกขึ้นมา สีแดงตีลุก สีขาวใช้โคนบัง สีแดงถอยเรือลงมาผูกเรือ สีขาวใช้เรือกดขุน สีแดงเดินเบี้ยหงายขังเรือสีขาว สีขาวขยับเรือ สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวใช้เรือกิน สีแดงถอยมากินรุก สีขาวใช้ขุน สีแดงรุก สีขาวหลบ สีแดงครับใช้เรือตีรุก สีขาวใช้เบี้ยหงายบัง สีแดงไม่แลก สีขาวขยับเรือ สีขาวใช้เรือตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวกิน สีแดงถามต่อเรือ สีขาวไม่แลก สีแดงถามอีกครั้ง สีแดงยังไม่ลดละครับ เดินเรือเข้าไปไล่ สีขาวลุกคาดเรือ สีแดงกิน สีขาวกินเรือ สีแดงครับ ตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือไปกินเบี้ย สีขาวจึงตีรุก สีแดงถอยไล่เรือ เรือขาวมาจับเบี้ย สีขาวเอาขุนนะครับผมบุกเข้ามา ฝั่งสีแดงขยับเบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงเอาเรือเข้ามาถามต่อ สีขาวจึงตีรุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวไม่กิน สีแดงเดินเรืออีกครั้ง สีขาวใช้โคนขวาง จากนั้นสีขาวขยับขุนไล่เรือ เรือแดงลงมาปิด สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงยืดเรือออก สีขาวจึงใช้โคน สีแดงขยับ สีขาว ลุก สีแดงใช้เรือกิน สีขาวใช้เรือ สีแดงเดินเม็ด สีขาวปิดเกม ลุกจน